สวัสดีครับวันนี้มาอยู่อ่านปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปนึงแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาดูรถเข้าใหม่สวยๆกันอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่เจ้า All New MITSUBISHI TRITON นะครับ สองจุดสี่ นะครับ จี แอล เอส นะครับตัวพัดนะฮะรถตัวสูงนะครับสำหรับคันนี้นะฮะแล้วก็เป็น cab นะครับรถคันนี้เนี่ยสวยมากนะครับ body เดิมทั้งคันนะครับทุกอย่างเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดเลยนะครับเรามาดูสภาพกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถสีขาวเดิมโรงงานนะครับสวยมากนะครับ body เนี่ยใหญ่ๆนะครับ body เดิมนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับกระจังหน้ารมดำนะครับรมดำสีสวยมากนะครับแล้วก็โลโก้เนี่ยเป็นโครเมียมนะครับหลอดไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็พร้อมมากับไฟ daytime running นะฮะไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับครบจบหมดเลยนะครับคันนี้เนี่ยเป็นตัวรองท็อปนะฮะเดี๋ยวออปชั่นภายในเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเราไปดูสภาพด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับไปเรามาดูสภาพด้านข้างกันบ้างครับสำหรับด้านข้างนะฮะเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับขอบ สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ยางปี สิบแปด นะฮะสำหรับคันนี้นะครับเช่นเคยนะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับเดี๋ยวแถมให้นะครับมาเลือกลายเอานะครับจะเอาเป็นขอบ สิบแปด ก็ได้นะครับหรือว่าจะโหลดจัดทรงอะไรให้มันเป็นยีราฟแคระอะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับตัว All New Triton ตัวนี้นะฮะคนนิยมแต่งกันเยอะมากนะครับแล้วมันก็สวยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยนะครับหรือว่าจะเป็นตัวสูงนะครับแต่งได้หมดนะครับขอให้บอกเดี๋ยวจัดให้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็บันไดข้างนะครับมือเปิดนะครับเป็นโครเมียมนะครับสำหรับคันนี้รถสวยมากนะครับสำหรับล้อหลังก็เหมือนกันนะคันนี้เป็นรถตัวสูงนะครับหรือว่าจะแต่งเป็นแบบแนวออฟโรดนะฮะก็ถือว่าเข้าเหมือนกันนะครับล้อหลังก็เหมือนกันนะขอบสิบเจ็ดเดิมโรงงานนะครับแล้วก็ยางปีสิบแปดนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะฮะแม็กใหม่ยางใหม่นะครับมันเลือกเอาลายลายไปได้เลยนะครับแต่ผมแถมให้นะครับเราไปดูสภาพด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะครับเรามาดูสภาพด้านท้ายกันบ้างครับสำหรับด้านท้ายนะฮะฝาท้ายสวยมากนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับมีไฟเบรกตรงที่สามนะครับกล้องถอยมีให้ครบนะฮะกันชนท้ายนะครับครบทุกจุดเลยนะฮะปีสองพันสิบเจ็ดนะฮะสภาพสวยกริบเลยนะครับใครที่สนใจอยากจะออกเป็นตัว สองจุดสี่ นี่สักคันหนึ่งนะครับบอกเลยว่าดูคันนี้ก่อนนะครับคุ้มแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่านะครับเรามาดูสภาพภายในห้องโดยสารกันนะครับสำหรับคอนโซลหน้านะครับก็จะเป็นสีดำมีแอร์แบ็กนะครับถุงลมนิรภัยมาให้ครบทุกจุดนะครับคอนโซลกลางนี่เป็นจอนะฮะ touch screen ได้นะครับมี ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี นะครับเล่นได้หมดนะฮะแต่คันนี้ไม่มี Navigator นะครับเพราะว่าเป็นตัวรองท็อปนะครับแล้วก็เป็นแอร์ออโต้ให้ด้วยนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะฮะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับกระจกปรับพับไฟฟ้าหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะเกียร์ manual หก speed นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ออโต้เนี่ยนะครับมันจะได้เป็นตัวห้า speed นะครับเพราะนี่เป็นเครื่องยนต์ของ ตัว MIVEC และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะฮะเบาะหนังสีดำนะฮะสภาพสวยมากนะครับทั้งเบาะนั่งหน้าแล้วก็เบาะนั่งหลังนะครับคันนี้เนี่ยเป็น cab นะครับบอกเลยว่านั่งสบายนะฮะสำหรับผมคนตัวใหญ่นะครับยังนั่งสบายเลยนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับแล้วก็การขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะฮะหรือว่าพวกช่วงล่างต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้มันคือตัว All New แล้วนะฮะเขามั่นใจอยู่แล้วว่าเขาทำออกมาได้ดีแน่นอนนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับมาทดลองขับนะฮะมาดูรถไปกับผมได้นะครับจุดไหนไม่พอใจนะครับชี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมแก้ให้ใหม่นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ร้านอีกทีหนึ่งนะครับเราไปดูสภาพห้องเครื่องบ้างดีกว่านะครับไปเรามาดูสภาพห้องเครื่องบ้างนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับเครื่องยนต์ MIVEC นะครับห้องเครื่องสวยกริปนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คตะเข็บทุกอย่างเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับแล้วก็มีแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะฮะห้องเครื่องเนี่ยสวยมากนะครับภายในภายนอกนะฮะเราดูกันมาหมดแล้วนะครับคันนี้เป็นรถที่สวยมากนะครับสำหรับใครที่สนใจนะ MITSUBISHI TRITON คันนี้นะครับ สองจุดสี่ นะครับ จี แอล เอ็กซ์ นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะใครสนใจนะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันที่ร้านอีกทีหนึ่งนะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับผมแถมให้นะฮะสำหรับคันนี้นะเป็นรถตัวสูงนะครับแล้วก็เป็นรถ cab นะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมลืมบอกไมล์ สามหมื่น กว่าโลใครสนใจนะครับรีบติดต่อมาโดยด่วนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะเดี๋ยวมีคลิปออกมาให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับและสำหรับตอนนี้นะสำหรับลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะครับของปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะหมั่นกินน้ำเปล่าเยอะๆนะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับเราต้อง safety ตัวเองให้เยอะที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ